ถ้าสมมติตำรวจ
ตำรวจ
มีคนเดียวนี่จกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ สามคนขึ้นไป ขนยาไปขายไหม
ที่ไหน
ดูนะดูจุด ไม่ใช่ขนกัญชาดูจุดกัญชาดูจุดโพหมดแล้ว
เราไม่ไปนะเซิร์ฟเราหน่วง
<laughs> ฮ่า คนมาสักนิดเดียวน่ะถุงเดียวก็พอแล้วคนละถุง เอาไหม
คนนั่นเขาเป็นไรอ่ะ เขาพูดคนเดียวอ่ะ
คนไหน ไม่รู้ อันนี้จะไปถอยรถอะไร
อะไรนะ
ไม่ถามคุณหมี
อ๋อผมไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ซื้อมอไซค์ซื้อมอไซค์อะไร
คันเดียวที่ขับนั่นแหละ
อะคุณรู้มาเหรอ
คันนั้นอ่ะไอ้นั่นแหละที่ขับหนีตำรวจเมื่อกี้
โอ้คุรุมะ มันไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
บอกเลยมันไม่ดี มันพังเร็วชิบหาย โอ้5 นาทีกับ20 นาทีโอ้สี่เท่า
เดี๋ยวทำไมไม่เปลี่ยนชุดน่ะ
หมอ หมอ ขอตังค์หน่อย
เฮ้
ขอตังค์หน่อยหมอ
ชื่ออะไรน่ะ
ชื่อโซดา
โซดาเหรอ
ใช่แล้ว
เลขกระเป๋าอะไร
ผมต้องเปลี่ยนชุดยังไงอ่ะ
380ครับ
348
308ครับ
348
ผมต้องเปลี่
308
ยนชุดยังไงอ่ะ
อ่ะเอาก็เห็นเป็นชุดเดิมเนี่ย
ชุดคุกอะนะ
ไม่ชุดปกติ
อ้าวทำไมผมเห็นผมชุดคุกวะ
โอ้ตา ตาน่ะไม่ดีละตาน่ะ เฮ้ยเท่าไหร่น่ะ
ขอบคุณหมอ
เฮ้ยหมอลำเอียงเหรอ
โอเค <laughs>
ลำเอียงเหรอ
คือตอนนี้ผมเห็
อะ อะไร
อันนี้หมอใหม่ไหม
น หูฟังลอยได้สามอันนะ
หมอใหม่ใช่ไหม
หมอหมอ
เอาเหรอ
อ๋อหมอเก่าแล้ว
หมอหมอใหม่เอ้ยหมอเก่าหมอเก่าแล้ว
หงเราลอยได้เหรอ
หมอเก่าเหรออ๋อ
ใช่เก่ากึกแล้วรู้จักหมอลุงลังปะล่ะ
เอาโอ้หมอลุงลัง
<laughs>
จำหมอลิงได้เปล่า
จำได้จำได้ทุกคนอ่ะที่เล่นบาคาร่า
โอ้ โอ้เสียงบาคาร่าด้วยกันนี่หว่า
<laughs>
ว่าอยู่เสียงคุ้น
เอ้ยขุนเก๋อ
ๆสุดจริง
หมอเต้นท่านี้หน่อย
หมอลุงลังลำเอียงผมน่ะไม่ให้ผมสักบาทเลย
เฮ้ เล่นท่าอะไรเหรอ
ท่าสุดท้ายอ่ะ
61ของแดงเชอร์น่ะ เอ้า
โอ้โยกเอวผิวเชียว
เศร้าจังตัวบาคาร่าไม่มี
<laughs>
ทางรอดของพวกเราน่ะ
เพราะงั้นตอนนี้ไม่เห็นใครเลยเห็นแต่หูฟังลอยได้แล้ว
เอ้าต้องตอมอใหม่
อะไรนะ
ตอมอใหม่
ใช่น่าจะต้องต่อหมอ
เดะรอ
อีก3 นาทีอ่ะพี่ชาย
เหลือเชื่อเลย
พี่กระตุก
ปูนทำพิษ อ้าวป้าวดิ
ส่วนมากขึ้นมาคันถ้าส่วนมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเตะกูโอ้ยมาเตะข้ามโต๊ะ เจ๊ ได้
จะเอาเท่าไหร่เราก็เดิมพันแ
เตะให้โดนดิ
เล่นเล่นไปเถอะแก๊งเรารวยไหม
เขาบอกว่า
เออพวกพี่
เราคุยยังไม่ได้คุยเลย
สวัสดีค่ะ
เราจะเขาเสนอเขาว่า
สวัสดีค่ะ
ไม่เล่นบัฟไม่เล่นรถ
พี่สาวมีแก๊งยังอ่ะ
เลยเดินมอกันเลย
เลยก็วอ
ลงที่ลง
พี่สาวมานี่หน่อยดิ
เฮ้ยฝากปูนยัง
เอาผมด้วยไหมอ่ะ
รอด้วยดีอีก2 นาที
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ชื่อโซดา
พี่โซดาครับ
เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
เข้ามาได้ 3-4 วันแล้วค่ะ แก๊งอะไรอ่ะ
Tree Track ครับ
อ๋อ
พูดในติกี
สนใจเฉยๆน่ะ
อ๋อยังต่อยไม่เก่งเลย
ไม่แต่พี่ฟาร์มได้หรือเปล่านะ
เจอ
ได้
เดี๋ยวเจอเฟีย
ไม่ตีนะไม่ตีไม่ได้มาตี
พี่สาวน่ารักจังเลยอ่ะโซอี้ครับ
ชื่อคล้ายๆ
โซอี้แล้วก็โซเฟียนี่ไงพี่โซดาอยู่คนนึง
สนใจเป็นแฝดสามไหมฮะ
เดี๋ยวใครอ่ะคุ้นๆอ่ะ
แฝดสามเลยเหรอ
ทำไมเสียงเบาจัง
พูดดังไม่ได้ที่บ้านจะด่า
โอเคค่ะ
เลยแม่
พี่สาวอยากมีแกงหรือเปล่า
ทำไม อยากโดนเหรออยากโดนเหรออยากโดนชนแกล้งเหรอ
หรอครับ
โคตรนักเลง
ครับ
สวัสดีจ้าคนไหนชื่อคิงนะจ๊ะ
ก็เหมือนป๊าป๊า
ผมครับแป๊บนึงนะครับฮัลโหล
ได้
เขามาแล้ว ครับผม
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
นาย
ว่าจะมาคุยเรื่องจบนะ
ได้
ว่าจะจบเลยไม่วอด้วยนะโอเคไหม
ไม่วอเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
ทีนี้
ไม่วอไหนเลยเหรอ
วอเหรอ
5 5 100,000รอบเดียวจบไหม
ต้องหมอมั้ง
5 7 7 8 8ได้หมด หรือจะยังไงครับหรือจะจบไปเลย
จบเลยหรือว่าไงครับผม
พวกป้าคุยไว้ว่าจะจบเลยนะเพราะว่า
จบเลยก็ได้มั้งชิ้น
จบเลยก็ดีนะ
จบเลยก็ได้ครับผม
จบเลยก็ได้ครับ
จบเลยครับ
เราจะได้แยกย้ายกันไปเลย
จะได้สันติ
ไม่อยาก
ขอโทษนะครับพี่ๆทุกคน
ขอโทษคนนะครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษ
ครับขอโทษครับ
ไว้เจอกันครับผม
ครับครับ
อ้าวเปียไปเปลี่ยนชุดบัวแล้วไปนะ
เดี๋ยวเราไปจกปูนด้วยกันดีกว่า
จะได้มีตังค์ใช้แล้วครับสนุกมากตังค์ใช้แล้ว
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเพิ่งออกคุกเนี่ย
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่จ้า
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวเพิ่งออกคุกยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ซื้อแฟชั่นเปล่า
เขาจบแล้วโอ้
ซื้อแฟชั่นเปล่า
บ้าหรือเปล่า
แฟชั่นอะไรครับ
สนใจน้องหมาเป็นไร
แล้วคนไหนนะที่ซื้อแฟชั่นผมไปอ่ะ
พี่คนไหนชื่อโซ
ไหนใครขาย
พี่มีกระเป๋าหมีกระเป๋าหมีไหม
คนที่ซื้ออันนี้ไปอ่ะซื้ออะไรนะซื้อไอ้แมวน้ำองค์หมูอ่ะที่อยู่หลังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไอเปียเปล่าเฟีย
เปียหรือเปล่า
โซเฟีย
เปียซื้อ
เห็นไหม
ใช่ครับ
มาบนไหล่เนี่ยไปไหล่ขวา
โซ
เฟียสนใจหูฟังเปล่า
หูฟังมีทุกสี
เนี่ยมีทุกสีเห็นไหมแม่
ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เฟียพี่มีทุกสีแล้วพี่มีทุกสีแล้ว
เอาอีกเอาอีกดีกว่าเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวผม
เฟียไม่มีตังค์อ่ะโซอี้
60,000เอง
ใจออกไหมครับเนี่ย
ใครขายหูฟังนะใครขายหูฟังนะ
คนไหนโซ
ผมครับผมครับผมขาย
เฟียคงไม่ได้ใส่
คนไหนคนไหนครับคนไหนครับ
ผมครับผมครับผมครับ
โควิดมันเยอะช่วงนี้ต้องระวังโควิดกันด้วย
มาป่าครับมาป่า
ครับ
ผมมองไม่เห็นคนคนนึงนะ
ใช่
74780ครับ
มีกัญชาเท่าไหร่ครับพี่สาวผมชมพูครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อ
ขอตังค์ได้ไหมครับโซดาเหรอครับ
ขอตังค์ได้ไหมครับพี่โซดา
ฮัลโหลทุกคนถ้าเก็บเงินแก๊งวันละ50,000ไหวไหม
ไหว
เราไม่ได้ส่งเงินแก๊งกันเลย
พี่โซเฟียติดไหมอ่ะ
ก็งั้นก็เริ่มพรุ่งนี้
แล้วพวกแร่พี่ชายเหมือนเดิมใช่ไหม
แรกก็น่าจะเหมือนเดิมแต่
ติด
ติดแล้ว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 
โอเคค่ะ
อยากได้เบอร์พี่สาวจังครับ
ไอเฟียโดดดีไอเฟีย
70034
อะไรนะครับขอใหม่ครับ
70034
อยากได้นะ
70034ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่คิงหนูอยากได้
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้โทรเล่นนะครับ
มีอะไร
ทำไมโปเตโต้เป็นคนอย่างนี้โปเตโต้เป็น
พี่กิน
ไง
พี่กินหนูอยากได้อยากได้
โอ้ยใจเย็นๆนะ
เอ้ยจะเอาไปจกปูนตัวยี่
จะไปไหนกันแล้วนี่รู้
ไปขายของ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องตามอด้วยแบบไม่โหลด